ชมพู่อารยาเผาพรมแดงเมืองคานส์เดินชุดสุดท้ายเผ็ดเจ็บจี๊ดนางเอกซุปตาร์ชมพู่อารยาเปิดฝาร่วมงานเทศกาลหนังเมืองคาน CannesFlimFestival 2024 ณ เมืองคาน ประเทศฝรั่งเศส เปิดตัววันแรกก็สร้างความฮือฮากันเลยทีเดียว เพราะชมพู่มากับชุดเดรส high fashion haute couture โดยดีไซเนอร์ชื่อดัง ต้องบอกเลยว่าชุดนี้หรูหราระดับตำนานเลยทีเดียว เพราะมีอายุนานถึง 36 ปีด้วยกัน เป็นการเปิดตัวอย่างเฉิดฉายและอลังการมากๆ ล่าสุดแม่ชมมาในลุคเซ็กซี่แบบจัดเต็มเผ็ดต้องซูดปากด้วยชุด see-through สีดำเผยให้เห็นสัดส่วนที่ซ่อนอยู่ข้างใน ในด้านของชาวเน็ตบอกเลยว่าต้องกดไลค์ถูกใจกับชุดนี้ของแม่ชมเป็นอย่างมาก เอาเป็นว่าไม่มีใครฆ่าอารยาได้จริงๆ นอกจากน้องเอบิเกล ใช่ไหมล่ะคะท่านผู้ชมฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hi, Araya. You look so amazing.
Thank you. Sorry about yesterday.
I